วันนี้มาวิ่งนะวิ่งกัน วิ่งรอบสวน วิ่งรอบสวนกันบรรยากาศดีตอนเช้า เมื่อเช้านี่ก็ วิ่งมาจากบ้านก็คือแบบว่ามากับลูกชาย เนาะ วิ่งการกุศลเพื่อยูนิชา ออก เรียกว่าออกเงินให้แต่เราวิ่งเป็นกิโล วันนี้ได้กี่กิโลไม่รู้ <laughs> แต่รู้สึกว่าตื่นเช้าแล้วมาออกกำลังกาย มันก็ไม่เหนื่อยนะเวลาเดินวิ่งด้วย มันก็ไม่เหนื่อย ก็โอเคเข้ามากันเยอะแยะ ติดสวน
หยุดการออกกำลังกายชั่วคราว
อ่ะ เอาหยุดไม่ได้เลย แล้วก็วิ่ง
ออกกำลังกายต่อ
ให้ออกกำลังกายต่อหยุดวิ่งไม่ได้จะบอกเอาหยุด ก็ติดถนนนะสวนน้องจอก เดี๋ยวเราวิ่ง ก็มีคนมาเยอะแยะนะ ตอนเช้าเมื่อเช้านี่ก็ผ่านมาหลายที่ วิ่งมาผ่าน นะห้าง บิ๊กซีนะบิ๊กซี บิ๊กซีแมคโคร เนี่ยมามี่โกโกะ ช่วยการกุศล โซฟีมามี่โกโกะ ค่ะ ผ้าอนามัยโซฟีมามี่โกโกะผ้านุ่มชุ่มชื่น มีขาย นี่ไงสินค้าของเรา วิ่งการกุศล ทุกบาททุกสตางค์ช่วยการกุศลนะ สินค้าก็มีขายที่ บิ๊กซีโลตัส แมคโคร และเซเว่นอีเลฟเว่น <laughs> เดี๋ยว <laughs> วันนี้ก็ มาสินค้าใหม่ก็คือแบบว่า ผ้านุ่มชุ่มชื่น ซุปเปอร์พรีเมียมออร์แกนิก <laughs> นี่เห็นไหมสาวๆสวยวิ่งมาโอ๊ย มาสิคะมาตอนเช้า จะได้เจออะไรดีๆเดี๋ยวเราจะไปขากลับ เราจะไปเข้า ห้างยังไม่เปิดหรอก เดี๋ยวเข้าไปซื้อ สินค้ามาใช้หน่อยเพราะว่าเขาบอกว่าใช้ดี ผ้านุ่มชื่น เบบี้ไวท์ ซุปเปอร์ พรีเมียม ออร์แกนิก ออร์แกนิกไวท์ เขาบอกว่าใช้ดีผ้าหนานุ่ม สบายสำหรับลูกน้อยเนาะเช็ดทำความสะอาดได้ทุกซอกทุกมุมไม่มีแอลกอฮอล์ ที่สำคัญ ตัวผ้านุ่มเองแต่ว่าผลิตด้วย cotton ออร์แกนิก โอ้ มันจะอะไรกับธรรมชาติขนาดนั้นเป็นผ้า ผ้านุ่มธรรมชาตินะ ใยสังเคราะห์ธรรมชาติเพราะมีความเหนียวนุ่มยืดหยุ่น เช็ดได้สบายตัวสำหรับลูกน้อยไม่ว่าจะเป็น เราก็ตามเวลาออกกำลังกายมา เราก็จะใช้ ตัวนี้เลยปิ้ง เป็น super premium organic cotton organic โอ้ เช็ดแล้วแบบมีความสบาย ทุกซอกทุกมุมสำหรับลูกน้อย
เวลา 53 นาที
ทำให้ความสะอาดเนี่ย ทุกวันนี้เชื้อโรคเยอะ
23 วินาที ระยะทาง
ต้อง
4 กิโลเมตร อัตราการก้าวเฉลี่ย
ค่ะ ทุกวันนี้โอ้
13 19 ต่อกิโลเมตร
ไป ทุกวันนี้ต่อแล้วนะ ทุกวันนี้เชื้อโรคเยอะ ต้องใช้เป็น anti-bac นะผ้านุ่มเช็ดก้น MamyPoko anti-bac นะ เนาะห่อ สีเขียวเนาะ ห่อเล็กก็18ชิ้น29 บาท ตัวนี้ เป็น หยุดยั้งของทุกแบคทีเรียได้นะคะ มีประโยชน์มากตัวนี้โอเคใช้ได้นะคะเชื้อโรคเยอะสำหรับเด็กตอนนี้เชื้อโรคกำลังมาเยอะ เราป้องกันด้วย anti-bacteria ตัวนี้ anti-bac ผ้านุ่มชุ่มชื่น anti-bac ผลิตจากมีส่วนผสมของชาเขียวเนาะตัวนี้ โอ้สุดยอด หรือไม่ก็จะเป็น ผ้านุ่มชุ่มชื่น MamyPoko Premium Soft Premium Soft นี่แบบเหนียวหนานุ่มยืดหยุ่นดีเช็ดได้หลายครั้ง ผ้าหนาผ้านุ่ม เช็ดได้หลายครั้งทุกซอกทุกมุมโอ้สะอาด สำหรับเราก็ใช้ได้ไม่ว่าเด็กก็ใช้ดีปลอดภัยสำหรับเด็ก ไม่มีแอลกอฮอล์น้ำหอม <laughs> เพราะว่า ไม่มีแอลกอฮอล์และน้ำหอม แล้วก็พาราเบนด้วย สารพาราเบนนี่แบบ คือ ไม่เราไม่มีนะ สี่รุ่นเนี่ยเราไม่มีเลยทุกรุ่นอ่ะผ้านุ่มของเรา MamyPoko ของเขาทุกรุ่นเราไม่มี แล้วจะเป็นสีชมพูปิ้ง ตัวนี้สีชมพู เป็นราคาสบายใจเลยตัวนี้ Soft and safe soft and safe safe soft soft and safe โอเคตัวนี้นะ Safe and Care โอ้ตัวนี้ ราคาก็สบายใจ29 บาทเท่านั้น หาซื้อได้ตามเซเว่นอีเลฟเว่น ทุกอย่างของเรา ไม่ว่าจะเป็นรุ่นลายออกใหม่ คืออยากให้แนะนำรุ่น super premium organic Cotton
หยุดการออกกำลังกายชั่วคราว
วันนี้เราก็ ขอแค่นี้ก่อน ขอให้ทุกคนรักษาสุขภาพและดูแลสุขภาพของน้องๆด้วยนะคะ ด้วย Baby Wipe นะคะ ของ MamyPoko Baby Wipe ทุกรุ่นทุกขนาดนะคะ มีหาซื้อได้ทั่วไป นะคะ ราคาก็ประหยัดราคาก็ไม่แพงนะคะสำหรับความปลอดภัยของคุณแม่สำหรับผิวน้องๆบอบบางมากช่วงนี้ก็เชื้อโรคเยอะ ก็ ยูนิชามนะคะเป็นห่วงของสุขภาพของคุณแม่แล้วก็ทุกๆคนห่วงน้องๆด้วยนะคะ วันนี้ก็ขอลาไปก่อนกลับบ้านก่อน ขอบคุณค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ